พุทธก่อนครับ ให้พ่อตรวจวุธก่อน อึ๊บมา อ่ะพี่วีนเช็คอีกรอบมือ ปืนปลอดภัยไหมอ๋อแม็กมาส่งแม็กมาพ่อตรวจ magazine ปลอดภัยไหมครับ ปืนปลอดภัยไหมตอบพ่อเดี๋ยวพ่อปลดให้ หนูปลดไม่ไหวหรอกมาปืนปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหมอ่าใส่แม็กเข้าซอง แม็กเข้าซอง อ่าปืนเข้าซอง อ่าวอร์มซะหน่อยเอานะเอ๊บอ่า อยู่ไหม จัดศูนย์อ่าจัดศูนย์ได้ปุ๊บดึงกลับมาแยก พร้อมไหม พร้อมนะ เอ๊บ จัดศูนย์ได้ไหม ศูนย์ได้นะ นิ้วโป้งอย่าเข้าไปในกล่องไกลลูก เก็บอึ๊บ พร้อมไหม พร้อมนะไปอึ๊บ จัดศูนย์ ได้ไหม โอเคเก่งอีกครั้งนะ แล้วเดี๋ยวไปสนามกันนะ พร้อมยัง พร้อมเริ่มอึ๊บ โอเค พร้อม
พร้อม
อ่าเริ่มยิงอึ๊บ ตำแหน่งนิ้วดูดีๆตำแหน่งนิ้วกริปให้ถูกก่อน เล็งดีๆเล็งให้ได้ก่อนลูกค่อยๆเยี่ยมเก่งมากอ่ะปึ๊บปลด magazine นิ้วโป้งโอเคปลด magazine ปืนใส่ซองหรือลุงเล็ดเดินมาเอาเองอ่ะ magazine ให้ลุงเล็ดไป อ่ะ ดูผลงาน ยิงไปแล้วสองนัดดูผลงาน ดูผลงานหน่อย โอเคสองนัดอยู่ในโซน A กลางเก่งมาก อ่า พี่เล็กบรรจุเลยครับ อ่า ไม่จับปืนนะครับ กว่าจะได้ยินคำบอกคำสั่งนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อม
ตำแหน่งเดิม อะไรที่แตะมือหนูตรงไหนให้แตะแบบเดิม เดินไกลแบบเดิม โอเคไหม มันเริ่มกินขวามาเรื่อยๆ แสดงว่าหนูเริ่มเหนียวไกลแรง เข้าใจไหมลูก จับปืนแบบเดิม อ่ะ พร้อม เริ่ม อึ๊บ กิบปืนแบบเดิม อยู่ตำแหน่งเดิมไหมเนี่ย เพราะมันไม่อยู่ตำแหน่งเดิมนะ ตำแหน่งเดิมอยู่ไหนวะ จำได้เปล่า
ได้
ยื่นไปอีก
พอแล้วนะ พร้อมแล้ว
อ่ะ พร้อมแล้วแล้วแต่ ถ้าได้แล้วก็อ่า โอเค เยี่ยมนัดที่สามยังอยู่ในโซน A นัดที่สามยังอยู่ในโซน A โอเค เออป้า อันนี้วินเริ่มกระตุกใจเห็นไหมเริ่มต่ำลงใช่ไหมแต่ยังอยู่ในโซนคนอยู่โอเคแต่ก็อยากให้อยู่ในโซน A คุมให้ใหม่ให้มันอยู่ในโซน A นะลูก โอเค
หนูเล็งอยู่คนเดียว
แต่ตอนเดินไกลเหมือนลูกเริ่มกลัวลูกบีบบีบมันนึกออกไหมอ่ะ แล้วเดี๋ยวพอลูกเริ่มจำตำแหน่งได้เดี๋ยวพ่อจะทำอะไรให้ดู อ่ะเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมขั้นตอนตามเดิม ปึ๊บ ยก นิ้วอยู่ตรงไหนเห็นไหมตำแหน่งลูกจำไม่ได้เห็นไหม เห็นไหม ต่ำลงมาอีกเห็นไหมต่ำลงมาเรื่อยๆเลยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เมื่อยไหม เมื่อยเปล่า เมื่อยใช่ไหมอ้าวเมื่อยพักนะลูกก้าวขาแบบไหนคลิปปืนแบบไหนคลิปแบบนั้นโอเคพร้อมป้าเอ๊บ โซน A ไม่เอียงตัวอย่างนี้เห็นไหมโน้มตัวผิดอ่ะ
ไหน
ไว้ A พร้อมป้าย ไม่ได้เอานิ้วออกจากโกงไกปืนเก็บเข้าซองแล้วเอาใหม่ เอาใหม่พักร่างกายคลายกล้ามเนื้อ เออวาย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 โอเคยัง
แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ลั่นไกมือเดียว
เอายังอึ๊บไป
ลั่นไกมือเดียวไม่ไหวมือเดียว
เขาพยายามไง
ใช่ มันไม่ไหว มือมือสั่น โอ้เยี่ยม
เอ สวย อ่าเดี๋ยวลูกยิงต่อนะครับ พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมนะ อ๊บ ทุกอย่างเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิม เอสวยนิ้วออกนอกกรงไก
ออกแล้ว
โอเคเยี่ยม น้องวินจำ position ได้แล้วนะลูกในหัวนะ ขอแค่อยู่ในหัวนะ อ่ะ position ได้ยัง position เหมือนเดิมไหม ขาขยับหรือเปล่าเอียงตัวเอวบิดหรือเปล่าพร้อมไหมไป
เริ่ม ไม่ขยับ กี่นัดเนี่ย
แป๊บเดียว
เล็งดีๆ เยี่ยม เหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเป็นไร
เจ็บนิ้ว
เจ็บนิ้วทำไมถึงเจ็บ
ไม่รู้
มันเป็นยังไงไหนบอกที
ไม่มันเจ็บมันเจ็บนิ้วกลางเลย
บอกหมอที มันเจ็บนิ้วกลางทำไมถึงเจ็บนิ้วกลางมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู
อะไรกระแทกอะไรกระแทก
ตัวปืน
หรืออะไรมันเกิดอะไรมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเจ็บนิ้วกลาง
ไม่รู้ไม่รู้
ในเมื่ออันนี้มันจับแค่นี้
แต่มันจับแค่
อันนี้มันเหนียวอย่างนี้แล้วมันเจ็บนิ้วกลางได้ไง
ไม่รู้
เอาหนูต้องรู้ตัวดิมันโดนอะไรเดี๋ยวจับปืนใหม่แล้วบอกพ่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิม ยิงที่หัว กระสุนจะมีกี่นัดช่างมันเมื่อลูกยิงจบให้เอานิ้วออกจากกรงไกก่อนโอเคไหมพร้อมไหมพร้อมไป หัวนะ สวยเยี่ยมนิ้วออกจากกรงไกเพราะบอกแล้วไง
ปอกปอกปอก
แกะ
โอ้โหปอกกระเด็นโดนอ้าวไม้เอาจับไม้อึ๊บจับกริปด้วยอึ๊บ
มันเหมือนมันมีแรงกระแทกส่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ครับเพราะปืนมันถอยหลังกลับมาไงครับ
ไม่มันเหมือนมีแรงกระแทกอย่างเงี้ยทำให้นิ้วกลางเป็นตัวรับอะ นิ้วกลางเป็นตัวรับ
อ๋อพ่อรู้แล้วเพราะหนูจับอย่างนี้หนูเอาน้ำหนักของปืนไปไว้รองที่นิ้วกลางหนูไม่ต้องเอาน้ำหนักไปรองที่นิ้วกลางหนูเอานิ้วนี้ช่วยด้วยอ่านิ้วกลางข้างนี้ช่วยด้วย เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งนิ้วซ้ายอ่าพร้อมยัง
พร้อม
อ่าลอง เล็งเหมือนเดิม
อันนี้คือพร้อมยิงใช่ไหม
อืม สูงไป เยี่ยม
ขึ้นบนนิดนึง
ไหน หลับตา ชักปืน ชกยังไม่ยังไม่ลืมตานะชก
เอาหัวหรืออะไร
หน้าอก ลืมตาเล็งอย่าขยับลืมตาเล็ง
อยู่ตรงดูสีดำฮะ
อยู่สีดำใช่ไหมเยอะไหม
เยอะ
เยอะ
นิดนึงอ่ะนิดเดียว
นิดนึง เยอะใจเย็นใจเย็น
แค่นี้พอเนี่ย
ขอยัง
ได้แล้วเนี่ย
ไหนบอกว่าได้ ไหนบอกว่าหา position ตัวเองเจอแล้วไงอ้าวหลับตา ชก เล็ง
ได้
ได้ไหม
ได้
มั่นใจนะ
มั่นใจ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
หลับตา
คุยได้คุยได้
หลับตา จับปืน
มาเปล่าวันนี้โทรไป โทรไปนานแล้ว
ชักชก ปึ๊บโอเคหลับตาไว้นะเดินไกลเอกลางตัว
ตีหนึ่งไม่ได้โทรไปนี่
อืมพร้อมแล้ว
มันลั่น
อืมเดินไกล
โทรศัพท์มันลั่นเราไปหรอก
เยี่ยม
ครับครับ
ปล่อย ตา หลับตานะอ้าวชักชก
ชัก
หลับตาไว้
โชก
หลับตาไว้อ้าวเดินไกลหลับตาไว้
แป๊บหนึ่งครับ
ต่ำไปหน่อยนึง ต่ำเพราะอะไรขยำไกลโอเคไหมแต่อย่างอื่นดีแล้ว ตาหลับตานะไม่มองเป้านะหลับตานะจับ ชัก ชก หลับตาไว้ หลับตาไว้ เดินไกล เยี่ยมเอสวยลืมตา เห็นไหม เนี่ยคือท่าที่วินต้องใช้ โอเคยัง ทุกนัดเห็นไหม หลุดเอไหม
มีแค่หลุดแค่นัดเดียว
เออเนี่ยจำไว้วินต้องยืนแบบนี้ลูกเมื่อยไหม
เมื่อ
อ่ะขยับเดี๋ยวค่อยดูนะเพี้ยน
นิดหน่อย
เพราะวินวินยังจำไม่ได้ ว่าวินยืนตำแหน่งไหนอ่ะเดี๋ยววินดูไม่เชื่อวินดู เดี๋ยววินดู พร้อมยังหลับตา จับ ชักชก ใจเย็น ใจเย็นๆนะเห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าเพี้ยน อ่าเก็บปืนเข้าซอง อ้าวจับชักชก ขวา ยิง นะขวา เยี่ยม แต่ว่ามันขวาทำไมมันถึงขวาเพราะข้างนี้เยอะเกินไป กลับมาแล้ว อ่าพร้อมยัง พร้อมยัง จับ ชักหลับตาไว้จับชักชก ใจเย็นใจเย็นนะถือปืนไว้นะ เห็นไหมลูกขยับแค่เมื่อกี้นิดเดียวทุกอย่างเพี้ยนหมดเลยเห็นยัง อ่ะใส่ปืนเข้าซอง พร้อมยัง
พร้อม
อ้าวจับ ชักชกหลับตาไว้นะค่อยๆเดินไกล เห็นไหม เอกว่าจะกลับมาคือเหมือนเดิมยากไหมเพราะฉะนั้นวินต้องจำให้ได้ว่าขาวินห่างกันขนาดไหนเวลายิงปืน ปลายเท้าสองข้างหันแบบไหน โอเคไหมลูกอ่ะทีนี้ไม่ต้องหลับตาแล้วนะไม่ต้องหลับตาแล้วนะยืนท่านี้พ่อต้องการหัวในวงกลม A ไป
มีลูก
มีนัดมีลูกอยู่นั่นแหละยิงไปเถอะหัวในวงกลม A
พร้อม
พร้อมไป เยี่ยม
อยู่ในสาม
เห็นไหมเข้าไปน่ะอ่าเข้าไปร้อยรูกันอยู่น่ะ
สามน็อตบนเลย
เหมือนเดิมนะหัวในวงกลม A เหมือนเดิมนะ
โอเค
ถ้าเห็นนะถ้า position ได้วินจะเลือกเป้าหมายได้หมดเลยทีนี้ พ่อจะเอาเป้าหมาย ใหม่นะเป้าหมายใหม่นะ
อืม
หัวของตัวบน
หัวของตัวบน
อ่ะไป เออเห็นไหมว่าถ้า position เราได้ต่อให้เป้ามันจะเป็นแบบไหนวินก็จะยิงได้โอเคไหมลูก ทีนี้ วินเห็น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เห็นตัวนี้ไหม เห็นรอยตรงนี้ไหม
เห็น
พ่อต้องการรอยตรงนี้ที่เลขสามจะโหลดให้หนึ่งนะ ถ้า position ได้ทุกอย่างได้วินก็ยิงได้ลูก เมื่อกี้สูงสุดแล้วนะกลางแล้วนะอันนี้ต่ำโคตรอ้าวไปเอ๊บ เกือบห่างจากจุดยิง สามนิ้ว ใจเย็นๆค่อยๆเดินไกล เห็นไหมถ้าเรา mark ขาได้อะลูก กูเราจะคุมกลุ่มโซนได้ก่อนแต่ส่วนจะได้เราจะวางตำแหน่งกระสุนได้ไม่ได้อยู่ที่ข้อมือลูกละทีนี้โอเคไหม
ตอนนี้อยู่ที่ข้อมือแล้วเหรอ
โอเคไหม อ่าใช่ข้อมือกับการเดินไกลโอเคไหมลูก พร้อม
พร้อม
ไปตำแหน่งเดิม อึ๊บกริปปืนดีๆ
พร้อม
ไป สูงไปสามนิ้ว
สามนิ้ว
ใจเย็นๆค่อยๆเดินไกลอย่าเดินไกลแรงล็อกข้อมือ ล็อกข้อมือข้อศอกหัวไหล่เห็นไหมสูงขึ้นสามนิ้วต่ำขึ้นต่ำลงสามนิ้วเห็นไหมแต่ว่าถือว่าอยู่ในโซนถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ยังอยู่ใน เอ สี่ โอเคไหมลูกอ่ะพร้อมไปอึ๊บช็อตชกเล็งเดินไกลเบาๆใจเย็น เออเป๊ะเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป๊ะเลยเชื่อพ่อยัง ขาหนูขยับนิดเดียวทุกอย่างมีผลหมดเลยเป็นเช่นนั้นหนูหา position ตัวเองเจอ การยิงปืนคือเรื่องที่ง่ายที่สุด การเรื่องที่ยากที่สุดคือหนูหาตำแหน่งจุดยืนของตัวเองให้เจอ ใช่ เมื่อวินทำทุกอย่าง
ขอจบเอียงดีกว่า
แบบเดิมวินก็จะทำแบบเดิมได้อ่ะมา ทีนี้เป้าสูงนะ
เปล่า
เป้าสูงนะ
เปล่าใน
หัวตัวบนป้าย
ให้หนูยิงหัวตัวบนใช่ไหม
เยี่ยม
ขอบคุณที่ฉันเล็งแค่แป๊บเดียวก็ได้
ทีนี้ ตอนนี้ position นี้นะ
โอเค
หันไปยิงตัวนู้นได้ใช่ไหมง่ายใช่ไหมอ่าอ่ะอย่าขยับอย่าขยับ
ได้ ตึง
position ได้ง่ายนะ
ไงมา หืออะไร
หัวตัวริม
หัวตัวลิน
ด้านซ้าย
พร้อม
ทางนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ ซ้ายมือหัว
ไปอึ๊บ คอ เฉียดคอเลย
หูขาด
เห็นป่ะ โอเคเป็นฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่น้องวินต้องหักจำคืออะไรลูก ใช่ถ้าน้องวิน mark ขาถูกแบบนี้นะครับที่เหลืออยู่ที่เรากลับไปวิดพื้นฝึกแรงข้อมือ น้องวินก็จะคุมเป้าได้ทั้งหมดว่าน้องวินต้องการยิงอะไร วันนี้น้องวินยิงคนเดียวเลยเนี่ย ห้าสิบนัด
หมดกล่องแล้ว
หมดแล้วดิ
โอเคไหม เมื่อยไหม
ไม่หู ไม่มือด้วย
อ่ะกลับมายืนตัวตรงสิ กลับมายืนตัวตรงนี้อ่ะยืนรึบขาชิดอ่ะ ไหนกลับมายืนท่าเมื่อกี้ที่จะยิงปืน นี่เป๊ะเลยเพราะว่ารอยหินมันเป็นรอยขาหนู จำท่าได้ยัง นั่งยองๆลงไปดิ
อืม
นั่งยองๆลงไป เออทีนี้เวลาลูกยิงลูกซองก็เหมือนกันลูกก็นั่งท่านี้เพราะท่านี้คือท่าของลูกลูกปืนก็ปืนก็ประทับอยู่ฝั่งนี้เวลามันถีบเห็นไหมว่าขานี้มันจะทอนน้ำหนักแทนเห็นไหมลูกจะไม่ล้ม
โอ้ย
เห็นไหมครับ เห็นไหมแต่ถ้าลูกแคบกว่านี้อ่าลองแคบกว่านี้นี่
อืม
อ่านั่งยองๆลงไป อ่าแทบลูกซองนะ
ได้
โอเคยัง ถ้ายิงปืนที่ลูกได้ ถ้ายืนเนี้ยลูกจะใช้ได้กับปืนทุกท่าที่ลูกยิง จำไว้ ปืนลูกซองปืนปืนทุกอย่าง
มันมาล้อมันมาล้อเล่นใช่ไหมพี่ มันมาล้อเล่นใช่ไหมคึกคักคึกคักคึกคัก
ตาหลับตานะไม่มองเป้านะหลับตานะจับ ชัก ชก หลับตาไว้ หลับตาไว้ เดินไกล เยี่ยมเอสวยลืมตา เห็นไหม เนี่ยคือท่าที่วินต้องใช้ โอเคยัง ทุกนัดเห็นไหม หลุดเอไหม
มีแค่หลุดแค่นัดเดียว
เออเนี่ยจำไว้วินต้องยืนแบบนี้ลูกเมื่อยไหม
เมื่อ
อ่ะขยับเดี๋ยวค่อยดูนะเพี้ยน
นิดหน่อย
เพราะวินวินยังจำไม่ได้ ว่าวินยืนตำแหน่งไหนอ่ะเดี๋ยววินดูไม่เชื่อวินดู เดี๋ยววินดู พร้อมยังหลับตา จับ ชักชก ใจเย็น ใจเย็นๆนะเห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าเพี้ยน อ่ะเก็บปืนเข้าซอง อ้าวจับชักชก ขวา ยิง นะขวา เยี่ยม แต่ว่ามันขวาทำไมมันถึงขวาเพราะข้างนี้เยอะเกินไป กลับมาแล้ว อ่าพร้อมยัง พร้อมยัง จับ ชักหลับตาไว้จับชักชก ใจเย็นใจเย็นนะถือปืนไว้นะ เห็นไหมลูกขยับแค่เมื่อกี้นิดเดียวทุกอย่างเพี้ยนหมดเลยเห็นยัง อ่ะใส่ปืนเข้าซอง พร้อมยัง
โอ้
อ้าวจับ ชักชกหลับตาไว้นะค่อยๆเดินไกล เห็นไหม เอกว่าจะกลับมาคือเหมือนเดิมยากไหมเป็นฉะนั้นวินต้องจำให้ได้ ว่าขาวินห่างกันขนาดไหนเวลายิงปืน ปลายเท้าสองข้างหันแบบไหน โอเคไหมลูก อ่ะทีนี้ไม่ต้องหลับตาแล้วนะ ไม่ต้องหลับตาแล้วนะ ยืนท่านี้ พ่อต้องการหัวในวงกลม A ไป
มีลูก
มีนัดมีลูกอยู่นั่นแหละ ยิงไปเถอะ หัวในวงกลม A
พร้อม
พร้อม ไป เยี่ยม
อยู่ในสาม
เห็นไหมเข้าไปน่ะ
สามน็อตบนเลย
อ่า เข้าไปร้อยรูกันอยู่น่ะ เหมือนเดิมนะ หัวในวงกลม A เหมือนเดิมนะ
โอเค
ถ้าเห็นนะ ถ้า position ได้ วินจะเลือกเป้าหมายได้หมดเลย ทีนี้ พ่อจะเอาเป้าหมายใหม่นะ เป้าหมายใหม่นะ
อืม
หัวของตัวบน
หัวของตัวบน
อ่ะ ไป เออ เห็นไหม ว่าถ้า position เราได้ ต่อให้เป้ามันจะเป็นแบบไหน วินก็จะยิงได้ โอเคไหมลูก ทีนี้ วินเห็น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เห็นตัวนี้ไหม เห็นรอยตรงนี้ไหม
เห็น
พ่อต้องการรอยตรงนี้ที่เลขสาม จะโหลดให้หนึ่งนะ ถ้า position ได้ ทุกอย่างได้ วินก็ยิงได้ลูก เมื่อกี้สูงสุดแล้วนะ กลางแล้วนะ อันนี้ต่ำโคตร อ้าว ไป เอ๊บ เกือบห่างจากจุดยิง สามนิ้ว ใจเย็นๆ ค่อยๆเดินไกล เห็นไหม ถ้าเรา mark ขาได้อะลูก กุเราจะคุมกลุ่มโซนได้ก่อน แต่ส่วนจะได้เราจะวางตำแหน่งกระสุนได้ไม่ได้อยู่ที่ข้อมือลูกละทีนี้ โอเคไหม โอเคไหม
ตอนนี้อยู่ที่ข้อมือแล้วเหรอ
อ่า ใช่ ข้อมือกับการเดินไกล โอเคไหมลูก พร้อม
พร้อม
ไปตำแหน่งเดิม อึ๊บ กริปปืนดีๆ
พร้อม
ไป สูงไปสามนิ้ว
สามนิ้ว
ใจเย็นๆ ค่อยๆเดินไกล อย่าเดินไกลแรง ล็อกข้อมือ ล็อกข้อมือ ข้อศอก หัวไหล่ เห็นไหม สูงขึ้นสามนิ้ว ต่ำขึ้น ต่ำลงสามนิ้ว เห็นไหม แต่ว่าถือว่าอยู่ในโซน ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ยังอยู่ใน เอ สี่ โอเคไหมลูก อ่ะ พร้อม ไป อึ๊บ ช็อต ชก เล็ง เดินไกล เบาๆ ใจเย็น เออ เป๊ะเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป๊ะเลย เชื่อพ่อยัง ขาหนูขยับนิดเดียว ทุกอย่างมีผลหมดเลย เป็นเช่นนั้น หนูหา position ตัวเองเจอ การยิงปืนคือเรื่องที่ง่ายที่สุด